นายกิติสิทธิ์เศรษฐนชัยกรรองประธานมูลนิธิบุญภาวนาจังหวัดอุตรดิตถ์นำผู้สื่อข่าวเข้าชมองค์พระฉัพพรรณรังสี สามสิบหก พระองค์ สามสิบหก เฉดสี ที่บริเวณศูนย์ศิลป์สมาธิหมู่ที่ ห้า ตำบลท่าเสา อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยภายในมีงานพุทธศิลป์และสถานที่ฝึกสมาธิ มีองค์พระปรางสะดุ้งมารสูง สาม เมตร หน้าตัก สอง เมตร ที่มีสีสันต่างๆทั้งหมด สามสิบหก พระองค์ และมีถึง สามสิบหก เฉดสี สร้างความตื่นตาตื่นใจกับผู้ที่เข้าไปเยี่ยมชมเป็นอย่างมาก โดยนายกิติสิทธิ์รองประธานมูลนิธิบุญภาวนาจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดเผยว่าจุดประสงค์ของการสร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้นเพื่ออยากให้ประชาชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาและบุคคลทั่วไปได้เข้าไปเยี่ยมเยียนท่องเที่ยวเพื่อเข้าชมงานพุทธศิลป์และฝึกสมาธิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกสมาธินั้นมีประโยชน์หลายอย่างเช่นทำให้รู้สึกผ่อนคลายลดความกังวลและเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้และการทำงานให้มากขึ้นซึ่งสมาธินั้นเป็นประโยชน์แก่ทุกคนในการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก ภายในศูนย์ศิลป์สมาธิแห่งนี้มีอาคารสถานที่รองรับผู้ที่มาฝึกสมาธิภายในมีห้องกว้างขวางมีห้องน้ำส่วนตัวมีความสะดวกสบายแก่ผู้ที่เข้ามาพักพร้อมลานจอดรถที่กว้างขวางยังมีวิปัสสนาคาเฟ่ไว้ให้ผู้เข้าไปเยือนได้ผ่อนคลายมีอาคารนาคราชซึ่งเป็นอาคารใหญ่เพื่อเอาไว้ให้ผู้มาฝึกอบรมสมาธิมีอากาศถ่ายเทสะดวกไม่แออัด และยังมีห้องพระแก้วซึ่งเป็นสถานที่สำหรับบุคคลฝึกสมาธิที่ต้องการความเป็นส่วนตัว อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นแห่งความเชื่อและความศรัทธาคือมีรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่ชื่อว่าพญาศรีสุทโธและพญาอนันตนาคราชซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากจึงทำให้ผู้คนหลั่งไหลไปกราบไหว้บูชาสักการะกันอย่างต่อเนื่อง นาคาคาระดำรายงาน